สวัสดีค่ะ ตามไปกับ Mameawja วันนี้นะคะ เราพามาเดินเล่นที่สวนเบญจกิติค่ะ ป่าในเมืองที่มีขนาดกว่า 300 ไร่นะคะ ไม่ได้ตั้งใจมาแต่ว่าประทับใจมากๆเลยค่ะ ความที่เป็นเรานะคะ เห็นอะไรก็สวยไปหมด ต้นไม้ใหญ่ฟอร์มสวย น้องนกนะคะร้องกันตลอดเวลา แล้วก็น้องกระรอกก็วิ่งเล่น เป็นสถานที่ที่เหมาะแก่การพักผ่อนแล้วก็ออกกำลังกายมากๆเลยค่ะ
แล้วเราก็มาอีก ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าทำไมชอบมาตอนเที่ยง <sighs> ร้อนอีกแล้วค่ะพี่น้อง สวนคนเมือง ตอนเที่ยงเที่ยง เช่นเคยครับ มาเที่ยง มีแสง ภาพสวย แต่ ร้อนจุงเบย ดีว่าวันนี้แดดไม่ร้อนมากนะเนี่ย โอ้ มีคนวิ่ง วิ่งตอนเที่ยงเนี่ยนะ เจ้าโจ๊ด สวยอยู่นะ ไปเลน ปั่นจักรยานก็ได้ วิ่งก็ดี มีร่มไม้ สวนในกรุงที่แท้ทรู เรื่องของเรื่องคือ ตั้งใจมางาน Outing Fair ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์แต่ดูวันผิดครับพี่น้อง เขาจัดอีก 2 วันข้างหน้า วันนี้เพิ่ง set up ก็เลย แวะมาเดินเล่นในสวนแทน ก็อย่างที่ว่า หลายครั้งมาก ก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าทำไมชอบมาตอนเที่ยง แต่ก็ภาพมันสวยแล้วเนาะตกใจ ใกล้เกินไปไหมน้อง อะไรนะพี่กำลังเล็งนกอยู่ไหมเนี่ยฮะ โอ้แม่เจ้า เราก็ว่าอยู่ได้ยินเสียงอะไรคืบคลานมาใกล้ๆ โอ้ มันกำลังจะไปเขมือบนกแน่ๆเลย เสียใจด้วยครับพี่น้อง นกรู้ตัวก่อน นกหนีมานี่แล้ว จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ น้อง น้องจะใกล้ชิดเราเกินไปไหมเนี่ยน้อง น้องไม่กลัวเราเลยเหรอ ที่ให้ออกกำลังกาย ด้วยนะจ๊ะ นกที่นี่เขาไม่กลัวคนเลย มี ป้ายอันนี้ด้วย Beware Water Monitor Water Monitor เหรอมันชื่อนี้เหรอ ไม่ทันละ เมื่อกี้เจอตัวน้อยหนึ่งตัว แอบมีเมอร์ไลออนของสิงคโปร์ The Merlion. This monument is contributed by the Republic of Singapore อ๋อ ถึงว่าทำไมแอบมี เป็น สัญลักษณ์ของสิงคโปร์อยู่ตรงนี้ โอ้ อย่างนี้นี่เอง ข้างหน้านี่มันคืออะไร คนต่างจังหวัดอย่างเราเที่ยวในเมือง อันนี้มันคืออะไร เสากรีกโรมัน ใช่ไหม ดูหน่อย คืออะไรคืออะไร ไม่รู้มันคืออะไร ไม่มีป้ายบอก มันคนละส่วนกันเหรอ รู้แต่ว่า โอ้ต้นกำปูต้นเริ่มเลย สวยอ่ะ นี่เหมือนเป็นทางเดิน เรียกอะไร สกายวอล์กอ่ะ มีที่ปั่นจักรยานด้วย มีที่วิ่งด้วย โอ้ ก็ดีนะ ใหญ่ด้วย ว้าวว้าวว้าว พูดถึงใครอยู่ใกล้ โชคดีเหมือนกันนะเนี่ย มีพื้นที่ให้ ออกกำลังกาย โอ้โห ตรงนี้ออกสวยเลย ลองเดินดู เรานี่ ทรงคือ คนต่างจังหวัดแท้ๆแล้วอะ แดดก็ร้อน ลูกอยากถ่าย โอ้ ตรงนี้สวยแท้ๆ ก็สวยนะ ต้นไม้มันสวยจริงๆ ฟอร์มต้นไม้สวยมาก ตอนนี้ตอนเที่ยง เที่ยงจริงๆ 12 นาฬิกาจริงๆ แต่เราเห็น ชาวต่างชาติ วิ่งออกกำลังกายรอบ สวน บะเจ้าจอร์จ กระผมนั้น ร้อนคักๆ แต่ชาวต่างชาตินั้น ออกกำลังกายจ้า โอ้ my god โอ้ย สวยจุงเบย เราผู้เห็นอะไรก็สวยไปหมด เราจะลองเดิน ไปเรื่อยๆ โอ้มันมีทางเดินเยอะเลย ไปทางไหนดี ไปทางไหนดี เมื่อเจอทางแยก อาคารพิพิธภัณฑ์ 160 เมตร ทางเดินลอยฟ้า 950 จุดลงเดิน 180 ฮะ ให้กระโดดลงตรงนี้เหรอ เงียบ <laughs> คงไม่ใช่หรอกมั้ง แม่ เจ้าจอร์จ เป็นตาหน้าเอาเสื่อมาปูนอนแท้ๆ โอ้โอ ว่าไป พี่ๆคนงานเขาเอาเสื่อปูนอนกลางวันกันด้วยล่ะ ว้า ลมเย็นๆ ชิวๆ คือถ้าอยู่ในร่มมันโอเคมากเลย เย็นสบาย แต่พอออกแดดปุ๊บมันก็จะร้อนปั๊บ ดีจุงเบย พักยกใต้ต้นไม้ก่อน เฮ้ย ไม่ได้เอาอุปกรณ์กันแดดมาเลยนะจ๊ะ เพราะว่าไม่ได้ตั้งใจจะมา ผ่านมา เห็นแล้วก็เข้ามา แต่มันสวนมันใหญ่จริงๆ อันนี้ที่เขามารีวิวกันบ่อยๆเนาะ เราเพิ่งเคยมาเป็นครั้งแรก ใหญ่จริง อิจฉาคนอยู่ใกล้ๆนะเนี่ย มีที่ออกกำลังกายค่อนข้างใหญ่ แล้วก็ร่มรื่นด้วย ดีจุงเบย ตัดสินใจไป 950 เมตร จริงๆมันมีทางเดินเยอะมากเลยนะเนี่ย ถ้าเรามาช่วงแดดร่มลมตก อีกแล้ว ครั้งก่อน ตอนไปเกาะเกร็ดก็พูดอย่างเงี้ย ถ้าเรามาช่วงแดดร่มลมตก ก็คงจะดี อันนี้ก็เช่นเดียวกัน ดูดิ มีถนนให้เดินเต็มเลย ออกกำลังกายเพลินๆ
เป็นการมาเที่ยวแบบไม่ได้วางแผน แต่ก็แสนประทับใจมากๆเลยค่ะ เป็นอีกสถานที่นะคะที่สามารถมาพักกายพักใจได้ดีมากๆ ชาร์จแบตให้กับตัวเองแล้วก็ไปลุยงานต่อค่ะ ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการอยู่ที่บ้าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ